สวัสดียามค่ำคืนจ้า คลิปนี้กีมาแจ้งเรดาร์ตรวจฝนของภาคอีสานตอนบนเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีของมื้อนี้เนาะวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาเบิ่งกันเลยว่าฝนอยู่อำเภอใดแน่จ้า หมายเลขหนึ่งตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนลดลง ปกคลุมพื้นที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น อำเภอกุสุมาลย์ อำเภอเมืองสกลนคร อำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนคร อำเภอท่าอุเทน อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม หมายเลขสองตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนัก กลุ่มฝนแรงขึ้น ปกคลุมพื้นที่อำเภออาจสามารถ อำเภอเสรภูมิ อำเภอสุวรรณภูมิ อำเภอโพนทราย อำเภอหนองฮี อำเภอพนมไพร อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอราศีสไลย อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ อำเภอห้วยทับทัน อำเภออุทุมพรพิสัย อำเภอวังหิน อำเภอปรางกู อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษจ้า อำเภอห้วยแถลง อำเภอชุมพวง อำเภอลำทะเมนชัย อำเภอจักราช จังหวัดโคราช สุรินทร์และบุรีรัมย์เกือบทั้งจังหวัดจ้า หมายเลขสามตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังปานกลางถึงหนัก กลุ่มฝนลดลง ปกคลุมพื้นที่อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ คืนนี้อีสานตอนบนก็มีฝนอยู่หลายพื้นที่ค่ะ บางจังหวัดก็เกือบทั้งจังหวัดเลย ดีใจนำหลายๆ สำหรับคลิปนี้กี่ขอลาไปก่อน อยู่ดีมีแฮงฮักแพงคือเก่าจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย